สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แนะนำแชมเปี้ยนนักฆ่าตัวที่สอง ต่อจากครั้งที่แล้วก็คราวนี้จะแนะนำ แชมเปี้ยนนักฆ่าที่ เป็นนักฆ่าที่ถูกใจส่วนตัวนะครับ ก็คือ Fizz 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 เนี่ยแหละครับ Fizz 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 ตัวนี้เลย Fizz ก็ Fizz เนี่ยก็จะมีเป็นแชมเปี้ยนที่เป็นนักฆ่าแบบ ประเภทแบบว่า โดนกดเลนได้ คือโดนกดเลนอยู่แล้วเพราะเป็นตัวตีใกล้เนาะก็ แต่ข้อดีคือการเข้าปะทะอย่างรุนแรงของ Fizz แล้วก็ถ้าใช้ cooldown ลด cooldown ได้ สี่สิบหรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมซอนย่านาฬิกาตัวทองได้เนี่ย จะเป็นตัวที่น่ากลัวมากเพราะว่าแบบการจับเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราจะมาดูวิธีการจัดรูนนะครับวิธีเล่น Fizz ก็เอาหน้าไหนดี Fizz อ่าหน้าว่างๆก็หลักๆก็คือสีแดงเมื่อเป็นนักเวทเราก็ใช้เจาะเกราะเวทอยู่แล้ว เก้าอันกดไปเลยเจาะเกราะเวทเก้าอัน แล้วก็สีเหลือง ก็ step นักเวทนะครับเอาไว้ใช้เล่นตัวอื่นได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพลังชีวิตที่เลเวลสิบแปดบวกยี่สิบสี่พลังชีวิตที่เลเวลสิบแปดครับกดไปเลยเก้าเราจะได้เลือดสองร้อยสิบหกที่เลเวลสิบแปดอีกสองขีดเนาะ แล้วก็สีฟ้าก็จะประยุกต์นิดนึงก็จะใช้เป็น ลด cooldown หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบแปดใส่ไปสัก หกอันก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ป้องกันเวทอะไรเงี้ยเอาไว้แบบปะทะ แต่ส่วนตัวผมจะใช้ต้านทานเวท ที่เลเวลสิบแปดอีกหน่อยนึงอีกประมาณเก้าแต้มก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็อันทองนะครับก็ standard แล้วเป็นพลังเวทสามครั้งนี่ก็คือวิธีจัดรูน Fizz นะครับ เอาไว้เล่น Fizz mid lane แล้วก็มาต่อที่ mastery mastery ของ Fizz นะครับก็จะเป็น เราทำหน้าเปล่าๆไว้แล้วก็ Fizz เป็นตัวที่ จะใช้ mastery ได้คุ้มที่สุดก็คือวิธีจัด mastery Fizz นะครับ ก็จะเป็นใช้ Cunning เป็นหลัก เป้าหมายคือ Thunderlord Decree เป็น mastery ที่เหมาะกับ Fizz มากการเข้าเสียบแทงแตกอะไรเงี้ยตาย ก็จะใช้ Scavenging ในการ ฆ่า minion ตี minion อะไรเงี้ยแล้วก็เอากินคุกกี้เพราะว่าเราโดนกดเลนอยู่แล้วว่าเป็นแชมเปี้ยนตีใกล้แล้วก็ จะฟื้นฟู mana ครับ จะฟื้นฟู mana เพราะว่าช่วงแรกๆ Fizz mana จะไม่พอใช้ แล้วก็ ใช้แรงใจรักเกมเวลาฆ่าได้ก็ได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ Fizz เป็นแชมเปี้ยนที่โจมตีแรงหลายๆคนอาจจะสงสัยทำไมไม่ใช่ Merciless ล่ะยิ่งเลือดน้อยมันยิ่งแรงนะเลยแต่เรา save เรื่อง mana ดีกว่าเพราะ Fizz จะเป็น แชมเปี้ยนที่นักเวทประเภทที่จะไม่ออกหนังสือหรือออกถ้วยอะไรเงี้ยจะเป็นประเภทแบบออก damage ไปเลยเสียบตายแล้วก็ ตรง ตรงตรงแถวกองสุดท้ายเนี่ยก็จะเลือกกันระหว่างเจาะ precision ก็คือเจาะเกราะเวท แล้วก็เจาะเกราะแล้วเจาะเกราะเวทคือ Fizz เป็นตัวที่แทงมันจะตีธรรมดาด้วยมันก็เลยจะแรงเนาะใช่ไหมครับ ก็ถ้ามันมีตัว precision มันก็จะแรงมากอีกก็ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เล่นได้หรือถ้าใคร คิดว่าจะต้องพิ้วหน่อยก็จะเอาตรง intelligence ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown ก็ลดไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนตัวเราชอบ precision มากกว่าเราเราจะไม่ลด cooldown เยอะเพราะเราแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาถึง mastery ที่จะเป็นสำหรับ Fizz ครับ Thunderlord Decree การโจมตีหรืออ่า การโจมตีหรือใช้ skill เงี้ย ครบสามครั้งมันจะทำให้ แตกเขาเรียกสายฟ้าฟาดเป็นคำบัญชาของสายฟ้าอะไรเงี้ย ก็สำหรับ Fizz นะครับแค่กด W และ Q แทง W Q แทงแล้วแทงอีกทีนึงก็แตกแล้วครับทับนี่เอาไว้ เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆแล้วก็มาถึงตรงตรง Sorcery ตรงฝั่ง Velocity เราจะใช้สิบสองแต้มเพื่อเพิ่มความแรง skill หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาไว้เก็บ minion แล้วก็เพิ่มหลายๆคนเอ้ยทำไมไม่ดูดเลือดแหละดูดเลือด สองเปอร์เซ็นต์สำหรับ Fizz มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่า มันมันมันเป็นตัวที่แทงตายไปเลยเอาพลังโจมตีพลังเวทแล้วก็ Oppressor เวลาเราโดดทับ slow มันก็แรงขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะเอ้ยเราฆ่าเยอะ Bounty Hunter ก็ได้แต่ส่วนตัวชอบ Oppressor มากกว่า Mastery Fizz ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคต่อไปไปถึง ไอเทมอ่า นี่อะไรวะเอามูมู ทำไม่เยอะมากแล้วเนี่ยเอาเพิ่มหน้าใหม่ก่อน ตั้งชื่อว่า Fizz ใช้ได้กับแผนที่ Summoner Rift แล้วก็ Fizz เท่านั้น ก็ ไอเทมครับไอเทมไอเทม core ไอเทมหลักครับ อ่าไอเทมหลัก ของ Fizz ก็หลักๆครับที่ต้องออกให้ได้ ก็คือ บูทครับไม่ใช่ดิ บูทที่เป็น Ionian Boot of Lucidity ก็คือลด cooldown ออกให้ได้ครับลด cooldown อีกอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำเป็นสำหรับ Fizz อันแรกๆอาจจะไม่ออกชิ้นแรกครับชิ้นแรกที่ต้องออกจริงๆก็คือ Lich Bane ครับ Lich Bane ตอนนี้มีประโยชน์กับ Fizz มากตรงที่ นอกจากลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากแทงแรงแล้วแทงเวทแทงแรงแล้วก็จะมีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Fizz สามารถแบบรัวได้ แล้วก็ไอเทมหลักจริงๆมันไม่ใช่ไอเทมหลักคือไอเทมหลักที่ต้องควรจะมีจริงๆก็คือ สัญญา Heartguard หรือนาฬิกาทองสามชิ้นเนี่ยครับทำให้ Fizz เป็น ตัวที่แทงแรงให้ skill ได้ถี่แล้วถ้าจังหวะนัวเนียกันสามารถกดสัญญาแล้วก็ต่อ skill ได้ ไอเทมที่เหลือก็จะเป็นไอเทมแบบ ประมาณว่า ถ้าเจอเวทอ่าถ้าเจอนักเวทได้กันก็ออก Abyssal Specter นี่อันนี้อันนี้ option ไอเทมเสริม Abyssal Specter หรือ แล้วก็ออก Void Staff ความแรงอะไรเงี้ย หรือถ้าออก Rabadon's Deathcap ก็จะแรงสุดเลย นึกออกใช่ไหมครับ ก็จริงๆเกมมันจะจบแค่ แค่ไอเทมประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นเท่านั้นแหละก็คืออ่า Lich Bane Ionian Boots of Lucidity แล้วก็ Zhonya Heartguard กับอืมอาจจะไปถ้าเจอนักเวทก็ออกเอ่อ Abyssal Specter แต่ถ้าเจอตัวบางๆหรือ เอ ดี เงี้ยก็จริงๆ สามชิ้นนี่ก็สู้ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กด Rabadon มาหรือว่าถ้าเงินไม่พอก็ Void Staff แทงไปเลยอะไรเงี้ยแทงหายแทงตายอ่ะ ก็เนี่ยครับไอเทมสำหรับ Fizz นี่เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันโอเคครับผม ต่อ
ช้าก่อนดูเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งรีบปิดนะครับ ก็ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกัน แล้วก็ถ้าอยากเข้าร่วมเป็นชาวเกรียนด้วยกันก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามได้ครับ ก็ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ